สิเดินทางไปขายไอติมแล้วพี่น้องบัดนี้ วันนี้วันพุธที่ วันพุธที่สี่แล้วครับผม พุธที่สี่พฤศจิกายน สองห้าหกสามนะครับผม สิไปขายไอติมพี่น้องมานี่ไปทั้ง ไปทั้งไหนเนาะบัดนี้เนาะ ไปทางบ้านระยองน้องให้อาล่างน้องแค้น เรื่อยๆพี่น้องไปตาม โรงเรียนเนี่ยนะเด็กน้อยโรงเรียนเนี่ยเนาะ ผู้เฒ่าก็กินดีเด็กน้อยกินได้ผู้เฒ่ากินดี แม่นบ่พี่น้อง มื้อนี้เราสิเดินทางแน่นอน มาขายอยู่ศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนี่ประมาณ จักมื้อแล้วนี่ มาแต่ลอยกระทง ตั้งแต่วันที่หนึ่งเนาะสี่มื้อนี้พี่น้องกำลังได้สี่มื้อนี้ ครับผม